สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฝนตก SUZUKI CIAZ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ปี สองพันสิบแปด เราขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือน สามพันแปดร้อย บาท รถปี สองพันสิบแปด ผ่อน สามพันแปดร้อย บาท ตายแล้ว เออดูภายนอกก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหจะเข้าในอย่างเดียวเลย จะเข้าอย่างเดียวเลย SUZUKI CIAZ นะครับ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เป็นตัว จี แอล นะฮะ ปี สิบแปด นะ สดๆเลยนะ ขายยังไงอะราคานี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท SUZUKI CIAZ นะฮะ หนึ่งจุดสอง โคตรประหยัด ประหยัดมาก ป้ายทะเบียนย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับ จัดไฟแนนซ์ให้เต็มถามว่าต้องดาวไหมไม่ต้องดาวนะครับ สามพันแปดร้อย บาท รถใหม่ๆเลย ปี สองพันสิบแปด สดๆเลย สองพันสิบแปด ขายแสนกว่าบาทพอ เอาไว เอาไว เอาฝ่ายไหม เอาไวนะฮะ รถสภาพ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปี สองพันสิบแปด หน้าหลังซ้ายขวาไม่มีชน นะฮะ ไม่มีโดน แต่ตัวนี้ก็ <coughs> น่าใช้ประหยัดน้ำมันมากนะครับ Airbag ABS นะครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก นะครับ มีกล้องหลังด้วยนะน่ะ ไม่รู้จะได้ป่ะ อ๋อ สงสัยเขาติดส่องหลังไง ติดส่องหลังที่กระจกส่องหลังไง เพราะตัวนี้มันจอธรรมดา SUZUKI CIAZ ปี สองพันสิบแปด ผ่อน สามพันแปดร้อย บาท ราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผ่อน หก ปี สามพันแปดร้อย บาทนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รถปีใหม่ๆอย่างนี้ ราคา สามพันแปดร้อย อย่างนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบ ผมบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะล่ะ ดูดิ ไอขึ้นเลยอะ เห็นว่าฝนตกไง ฝนตกไง ผมถ่ายรูปเสร็จแล้ว แป๊บเดียวฝนตกเลย ฝนตกเลย มาดูภายในกัน ปาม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 กระจกไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กคู่นะฮะ หนึ่งลูกสองลูกนะครับ เปิดฝาท้ายทิ้งไว้ เปิดฝาท้ายทิ้งไว้ เปิดฝาหน้าทิ้งไว้ ไม่ ดูเด็กงานเขาเนี่ย กรอบเส้นกรอบ ช่องแอร์นี่งานเนี้ยบ งานเนี้ยบน่าใช้นะฮะ กรอบแอร์นี่ตีเส้นกรอบมีขอบเส้นให้ วิทยุ วิทยุเป็นตัวธรรมดานะฮะก็ลงทุนหน่อยก็ แอร์แบ็กคู่นะฮะ ลงทุนหน่อยก็ไปใส่จอ Android นะฮะ ไมล์แสนสามนะครับ ไมล์แสนสามก็ไม่เยอะ รถห้าปีก็ ปีละสองหมื่น ก็แสนหนึ่งแสนสามก็แถมไปดอกเบี้ย นะฮะ ก็เนียบๆเลยดูสภาพเรือนไมล์เด็ ปี สองพันสิบแปด ราคานี่เท่ากับ เฮ้ย ไม่พูดดีกว่าดูสภาพหัวเกียร์ พรมเป็นแบบเข้ารูปนะฮะ มีไว้ให้แล้วเบาะกำมะหยี่เบาะผ้านะครับเบาะผ้า เบาะผ้า เบาะผ้าเนียบๆนะครับ เบาะผ้าเนียบๆอืม ผมมันเข้ารูปนะฮะดูฝา แผงประตูแผงประตูเนียบฝาท้าย เอ้ายี่กดเปิดแล้วนะ เออ เนียบนะเบาะผ้าเนียบๆนะฮะ เนียบมากเบาะผ้าเนียบมาก ผ้าเนียบๆกระจกไฟฟ้าสี่บาน เนียบๆเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบเบาะผ้าเนียบๆเนียบจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สามพันแปดร้อย บาทไม่แพงเลย สามพันแปดร้อย บาทถ้าใครบอกแพงผมก็ ไม่รู้จะว่าไงนะฮะ สามพันแปดร้อย บาท รถปีสองพันสิบแปด เครื่องนิ่งๆ เครื่องนิ่งๆ เครื่องนิ่งมาก เครื่องนิ่งมากคันหน้าเดิมๆไม่มีพ่นสี คันหน้าไม่เคยพ่นสีก็จบแล้วฮะรถ เม็ดอาร์คมๆนะฮะ เม็ดอาร์คมๆฝากระโปรงดำๆนะฮะฝากระโปรงเดิมๆนี่ก็จบแล้วไม่มีชนคันนี้ไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สามพันแปดร้อย บาทระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube Facebook TikTok นะฮะ ก็ <coughs> เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ TikTok YouTube Facebook นะฮะ เนียบๆเลยเนียบเลยปีนี้ปีสดมากปีใหม่มากระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพนะของเราจองแค่ สองพัน นะมิจฉาชีพจะจอง ห้าพัน ก็มิจฉาชีพนะของเราแค่ ห้าพัน นะครับ นะครับ ของเราแค่ ห้าพัน ถ้าโดนหลอกแล้วอย่ามาว่ากันนะมิจฉาชีพมันเยอะนะครับแนะนำนะฮะ <coughs> สวัสดีครับ